สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพบกันเช่นเคยนะครับกับมิสเตอร์ Smile สบายสบายนะครับผมตอนนี้บอลโลกก็ได้แชมเปี้ยนอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลกหนที่ 3 เรียบร้อยไปแล้วนะครับ พร้อมกับประกาศความยิ่งใหญ่ของลีโอเนลเมสซี่ราชาลูกหนังอย่างแท้จริงนะครับสมบูรณ์แบบชนิดที่ได้แชมป์ใหญ่ทุกรายการ ซึ่งในอนาคต จะหาคนมาทำลายสถิตินั้นอาจจะยากยิ่งนักนะครับผม มาว่าเกมของเรานะครับ คลิปนี้พบกับเกมที่ชื่อว่า ขุดบ่อล่อจระเข้ ชนิดที่จระเข้นะครับกระเสือกกระสนอยู่ในบ่อดิ้นทุรนทุรายเลยทีเดียวเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า มันเด็ดขนาดไหนนะครับผม รับรอง มันแน่นอนครับ และอีกเกมหนึ่ง ม้าโยงขวาพบกับม้าโยงขวาซึ่งหลายๆท่านก็ชื่นชอบที่เล่นกันนะครับม้าขวานะครับผมก็ชอบเช่นกันนะครับ เกมนี้ให้พี่น้องสังเกตนะครับผมก็คือการเข้าโจมตีของขาวนะครับเช่นการตัดหมาก ให้กำแพงเบี้ยของคู่ต่อสู้นะหลวม การหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเข้ารุมโจมตี โดยเฉพาะการเดินม้า หรือการแปรขบวนของม้านะครับ เพื่อให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ ก่อนไปชมนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิสเตอร์ Smile เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปชมเกมกันเลยครับ มาชมเกมกันนะครับผมขุดบ่อล่อจระเข้นะครับเอาละครับทั้งสอง ท่านนะครับอาจารย์ขาวอาจารย์ดำก็ขึ้นหมากกันมานะครับขาวเล่นปูสามเบี้ยกลางกระดานแล้วครับผมขึ้นม้าลงไปแล้ว ดำก็ขึ้นเบี้ยขึ้นมากะ เบี้ยริมนะครับโอ้เป็นเบี้ยริมม้า ข้างกระดานไปก่อนนะครับผม เอาละครับ ค่อยๆขึ้นกันมาเอาขาวเป็นม้าขวาเต็มรูปแบบแล้วครับผม ดำค่อยๆเซตเบี้ยขึ้นมา เอาละครับกินเข้าไป โอ้แลกกันอุตลุดแล้วครับผมไม่มีการรีรอชักช้า ดูการตัดหมากของขาวนะครับผมนี่ทิ่มเบี้ยกลางกระดานเข้าไป เอา หมากินเข้าไปเลยครับผมจับโคนด้วยนะครับเอาโคนต้องหนีนะครับ ไปโน่นครับลุกเป็นหนึ่งทีเบี้ยฟรีแล้วครับผม กินเบี้ยและพร้อมหงายด้วยนี่ครับผมตานี้นี่สวยสดงดงามนะครับ ดำเอาแล้วครับขุดบ่อแล้วครับผมขุดบ่อแล้วหลงกลด้วยนะครับเอาแล้วครับโดนขังเรือแล้วครับผมขังจระเข้นะครับกินเข้ามา เอาแล้วครับมาดูกันว่า จระเข้ตัวนี้จะเสร็จหรือเปล่า ตอนนี้โดนขังแบบหลวมๆไปอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรดำเอาคนไถคนขึ้นมา จับเอาละครับขุนโยกขุนไปตรงโน้นโดนลง ล่อลงไปในบ่อลึกแล้วครับผมตอนนี้ จระเข้กำลังดิ้นทุรนทุรายหาทางออกนะครับจะออกทางไหนดีคิดหนักมาก มาทางนี้ ขาวใจเย็นนะครับไปจับโคนอีกยังไม่ ไปตะล่อมกิน จระเข้นะครับหรือว่ากินเรือนะครับผม โคนโดนจับอยู่เอายังไงดีขุนผูกไม่ได้ด้วยนะครับนี่โอ้โหเอา ลุยถั่วขึ้นมาเลยจับเรือแล้วครับเรือดีที่สุดก็คือลงกับโคนนะครับผมจระเข้โดนกินไปแล้ว เอาแล้วครับ โยกม้าขึ้นไป จับโคนแต่โคนยังมีผูกอยู่โคนไม่กลัวมาแลกม้าแลกกันกินกันไปนะครับผม เสริมเม็ดขึ้นมา เอายังไงต่อตอนนี้ หน้า บ้านของดำโล่งเลยนะครับ โยกเรือมากดตาขุนไว้ก่อนนะครับดำนะครับผม ขาวไม่สนใจ แทงเบี้ยให้กินสองเลยครับแบบนี้แทงค่อม คนเบี้ยนะครับ เอากินโคนเข้าไปกินม้านี่โอ้โหกินกันอุตลุด ใครจะได้กำไรหรือเปล่าไม่ทราบเอาลุกไปหนึ่งที ขุนต้องขยับขึ้นมานะครับมาช่วยน้องๆบ้าง ขุนดำนะครับผม เอาซ้อนเรือครับผมแบบนี้โอ้โหเอาม้าไป กันตาลุกไว้ก่อนนะครับ ขึ้นเอาขุนขึ้นไปเลยครับผม แบบนี้เดี๋ยวจะเอา เม็ดนะครับ ไปเสียบยอดอกของขุนนะครับนี่ เอาละครับเรือมากดหน้าขุนขาวไว้ขุนขาวไม่สนใจครับเอาเม็ดไปแล้วนี่ครับผม เม็ดไปเตรียมแทงนะครับขุนดำจะเอายังไงดี ดำจะถอยไหม เอาละครับ มา เอา แทงเข้าไปแล้วครับลุกหนึ่งทีลุกอีกหนึ่งที ลุกจนไปเลยครับผมพี่น้องนี่โอ้โหสวยสดงดงามนะครับผมพี่น้องโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ เกมไวนะครับ ขาวทำทีเดียวม้วนเดียวจบเลยนี่ครับผม ขุดบ่อล่อจระเข้พี่น้องก็ลอง ค่อยๆดูกันไปนะครับ ดูซ้ำๆหลายๆรอบก็ได้นะครับผมตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมเกมกันต่อไปเลยครับผม ม้าโยงขวา พบกับม้าโยงขวานะครับมาดูกันว่ามันจะมันสะเดาขนาดไหน ไปแล้วครับผมขึ้น เปียกันมาเอาละครับผม ดำขึ้นเบี้ยริมครับผมเบี้ยริมข้างกระดานฝั่งขวาฝั่งซ้ายของขาว ขาวโดดม้าขึ้นไปก่อนเอาละครับโอ้โหแทงเบี้ยมาเลยอย่างนี้เลยครับผมท้าตีท้าต่อยนะครับ เอาเรือกินเข้าไปเพราะว่า ดำใช้คนผูกเรือไว้นะครับเลยไม่กลัวนะครับผมกะลุย ถั่วตรง ฝั่งซ้ายของขาวนี่นะครับกินเข้าไปเอาละครับตรงนี้เบี้ยตัว คอ5นี่ครับจะเป็นจุดอ่อนนะครับผมคอ5แล้วก็ จอ5นะครับผม เอาละครับผมมาดูกันว่าเอาละยกม้ามาแล้วครับผมยกนี่มาจับครับผมจับ ลุมกินเบี้ยตัวหน้านี่นะครับผม คอ5กับจอ5ต้องเอาขุนมาผูกครับผมโอ้โห ขุนผูกแบบนี้ไม่ดีครับ เอาละครับม้าโยกไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเอาเรือมา กดตรงหน้าขุนนะขุนกระเจิงแน่ก่อนครับผม เอาขุนกลัวเขาว่าถอยไปก่อนแบบนี้ให้กินสองเลย ขาวยังไม่กินนะแทงเบี้ยตัวนี้เข้าไปเบี้ยริมเข้าไปอีกทีหนึ่ง เบี้ยยอห้านะครับกินกันเข้าไปเอาแล้ว โห หรือ โคนกินเบี้ยแล้วเข้าไปแล้วครับผมแล้วกินเบี้ยตรงนี้อีก ดูม้าขาวแล้วก็คุมดีมากครับ เป็นแบบ คุมเชิงหนุนดีมากๆเลย ดำจะต้องนี่ฮะดำเสียเปรียบนะครับผมพี่น้องแบบนี้ เรามาดูว่าดำจะแก้ไขยังไงโอ้ดำไม่แก้ไขโดนลูกก็ถอยขุนนะครับผม มาจับโคนนี้ครับผมมารุมกินโคนตัวนี้อีก โคนดำจะเอายังไงครับนี่โดนจับอยู่นะครับเอาขุนมาผูกไว้กินเบี้ยตัวมา วิ่งเหลือไปตรงริมนะครับผม เอาละครับ หนุนเม็ดเข้าไปอีกหนึ่งที ดำ กินโคนเข้าไปเลย ดำก็ใช้เม็ดกินตอบนะครับผม โดดม้าขึ้นไปจับโคนอีก ดำเอาม้ามาผูกไว้ เหลือกินลุมกินโคนตัวนี้อีกนะครับผม ดำเอาไงต่อ มาจับเหลือโยกมาโอ้โห มากินม้าตัว บนนี่นะครับผม เบี้ยว่างอยู่ม้ากินเลยเนี่ย เหลือก็กินอีกเหลือกินแล้วก็เหลือก็กินเม็ดนี่นะครับผมพี่น้องมาดูโอ้โห ม้าลุกคาดเลยครับผมนี่โอ้โหสุดๆกินลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งครับผมหมดไหมเอาแล้วครับผมเอาเรือมา เปิดน่านน้ำแล้วครับผมเรือคู่ชูชื่นลุกเข้าไปหนึ่งทีเอาเรือมากันไว้ลุกไปมาลุกอีกที ขุนต้องหนีขุนหนีมาทางนี้โดนกินฟรีครับผมแล้วก็ยอมแพ้ไปเลยครับนี่ เดินกันแบบว่องไวมากเลยครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับผมพี่น้องถ้าม้านะครับม้าสองตัวมายืน แถวที่4นะครับตรงนี้อันตรายมากๆนะครับผม ม้าสองตัวมายืน รอที่4เนี่ยรอแถวที่4เนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมีเรือ สามารถ ล่องคลองขึ้นมาได้นะครับผมมีโอกาสที่ จะลุกคาดได้สูงมากนะครับม้ามาตัวที่มาที่แถวที่4จะ2ตัวนะครับผมพี่น้องเอาไว้ลองไปถอดหมากกันดูนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่เสมอไปนะครับผมพี่น้อง ก็ ม้าโยงขวาเจอกับม้าโยงขวาจบไปแล้วนะครับผมพี่น้องก็ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ